สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพุธ 12 กุมภาพันธ์ 2025 เป็นวันพุธในสัปดาห์ที่ 5 เทศกาลธรรมดา วันนี้เป็นบทอ่านจากจดหมายของพระบุญอัมโบรสพระสังฆราชในหัวข้อบอกเราเป็นทายาทของพระเป็นเจ้าและเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์เจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการรับทรมานนักบุญเปาโลเสริมว่าความทุกข์ทรมานของเราทั้งหมดเป็นสิ่งเล็กน้อยเท่านั้นถ้าเปรียบเทียบกับรางวัลอันล้ำเลิศซึ่งเราจะได้รับการงานของเราไม่คู่ควรกับพระพรมากมายที่จะตามมาเราจะกลับกลายเป็นเหมือนพระเป็นเจ้าและสมควรที่จะปรากฏเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ท่านแสดงให้เห็นความยิ่งใหญ่การไขแสดงที่จะตามมาโดยเสริมว่าสิ่งสร้างทั้งมวลคอยให้พระเป็นเจ้าทรงเผยแสดงบรรดาบุตรของพระองค์ท่านกล่าวว่าในเวลานี้สิ่งสร้างทั้งมวลหมดความหมายไปมิใช่ตามใจชอบของตนเองแต่เพราะพระเป็นเจ้าทรงบันดาลให้เป็นเช่นนั้นด้วยเหตุนี้สรรพสิ่งยังมีความหวังอยู่ความหวังซึ่งอยู่ในพระคริสต์เจ้าสิ่งสร้างหวังที่จะได้เข้ามีส่วนในสิริรุ่งโรจน์และมีอิสรภาพแห่งการเป็นบุตรของพระเจ้ารอดพ้นจากอำนาจของความเสื่อมสลายเพื่อว่าเมื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของสิ่งสร้างทั้งมวลนั้นและบรรดาบุตรของพระเป็นเจ้าจะปรากฏจะได้มีแต่การเป็นไทและเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างไรก็ตามในขณะที่การเปิดเผยนั้นยังมาไม่ถึงบรรดาสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างยังคงคร่ำครวญรอคอยสิริรุ่งโรจน์แห่งการเป็นบุตรการปลดปล่อยจากการเป็นทาสของความเสื่อมสลายเราทราบดีว่า สรรพสิ่งถูกสร้าง กำลังร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเหมือนสตรีให้กำเนิดบุตรและปรารถนาอย่างยิ่งที่จะพ้นจากอำนาจของอนิจจัง ความหมายชัดเจนนั้นชัดเจนคือบรรดาผู้ที่ได้รับผลแรกของพระจิตก็คร่ำครวญคอยการที่พระเจ้าทรงเป็นบุตรและการเป็นบุตรนี้ก็คือการที่กายของสิ่งสร้างทั้งหลายจะเป็นเหมือนบุตรของพระเจ้าและเห็นความดีนิรันดรของพระเป็นเจ้าต่อหน้าการรับเป็นบุตรของพระเจ้าปรากฏในพระศาสนจักรของพระองค์เมื่อพระจิตเจ้าทรงร้องว่าอับบาข้าแต่พระบิดาตามที่อ่านพบในจดหมายถึงชาวกาลาเทียแต่จะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อทุกคนที่สมควรได้ชมพระพักตร์พระเจ้ากลับคืนในสภาพไม่เน่าเปื่อยในเกียรติและสิริรุ่งโรจน์เมื่อนั้นสภาพมนุษย์ของเราจะทราบว่าได้ถูกไถ่ให้รอดแล้วโดยแท้จริงฉะนั้นนักบุญเปาโลจึงกล่าวด้วยความภูมิใจว่าเราได้รับความรอดโดยทางความหวัง ความหวังช่วยให้รอดเช่นเดียวกับความเชื่อดังนี้ดังที่เรากล่าวว่าความเชื่อของท่านช่วยท่านให้รอดครับพี่น้อง ก็เป็นบทจดหมายของนักบุญอัมโบรสพระสังฆราชนะครับท่านก็อ้างถึงนักบุญเปาโลซึ่ง ก็เป็นประกาศกสำคัญนะเป็น คสาวกของพระเยซูเจ้าอีกองค์หนึ่งก็ว่าได้ที่ได้ทำหน้าที่และประกาศถึงการเป็นทายาทที่เรามีส่วนสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้าโดยอาศัยพระเป็นเจ้าโดยผ่านทางพระเยซูเจ้าและเราก็เป็นเช่นนั้นเราก็มีสภาพของความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าและเป็นหนึ่งเดียวของกันและกันสักวันหนึ่งเราก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดานิรันดรในสวรรค์ถ้าเราสามารถประคับประคองและเจริญชีวิตให้ฟันฝ่าอุปสรรคความไม่ดีต่างๆแล้วก็มั่นคงในความเชื่อความศรัทธาต่อพระเป็นเจ้าในความปฏิบัติตนด้วยความรักต่อพระเจ้าต่อเพื่อนพี่น้องต่อผู้ขัดสนยากจนนะครับอย่าลืมนะครับสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนนั่นก็มีอยู่อย่างเดียวแหละก็คือมีชีวิตเพื่อมนุษย์มนุษย์ที่ขัดสนยากจนที่ยากลำบากนี่คือสิ่งสำคัญนะมนุษย์ที่ต้องการความช่วยเหลือนี่คือพระเจ้าพระเยซูเจ้าสอนแล้วก็ทำเป็นแบบอย่างให้กับเราในชีวิตของพระองค์เองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลียนแบบอย่างและดำเนินชีวิตเช่นเดียวกับที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ใช้เวลาที่พระองค์ประทานให้เราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนมีอาชีพอะไร จะพบใครพบปะใครก็ตามนั้นต้องไม่ยึดติดกับตนเองนะต้องไม่ยึดติดกับตนเองแต่ยึดพระวาจาของพระเจ้ายึดคำสอนคำสั่งของพระเยซูเจ้าที่พระองค์ทรงสอนให้เรากระทำและตรงนั้นเองพี่น้องชีวิตเราก็จะก้าวหน้าไปในหนทางที่ถูกต้อง โดยสักวันหนึ่งนั้นเราก็จะสามารถบรรลุถึงหลักชัยนะปีนี้ก็เป็นปีบรรดาผู้จาริกแห่งความหวังนะก็บอกแล้วว่าเรากำลังต้องก้าวไปเพื่อพบกับความหวังเจอกับความหวังนั้นจะต้องเป็นจริงให้ได้นั่นคือความหวังที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าหรือหวังที่จะมีชีวิตนิรันดรกับพระองค์นั่นเองนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด